สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัว ซูมหลังดอทกันนะครับ ของค่าย Vector Optics นะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวMaverick Gen 3 นะครับ ก็กล่องก็จะมีตัวรูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ มี QR code แล้วก็มีรุ่น บาร์โค้ดครับ แล้วก็มีโลโก้ Vector Optics ภายในก็จะห่อมาด้วยพลาสติกแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโฟมอยู่ด้านในนะครับ ก็ดู cheap ๆไปหน่อย ข้างในก็จะมีตัวซูมเป็นตัวแบบนี้นะครับ ค่อนข้างใหญ่ทีเดียว แต่ที่แปลกใจก็คือมันไม่มี ยางกันเลนมาให้นะครับ ภายในก็จะประกอบด้วยตัว ซูมนะครับ ตัวประแจไขผ้าเช็ดคู่มือ แล้วก็ใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันหายไปไหนไม่รู้ครับ ช่างมันลืมมันไปครับ ก็ตัวนี้จะเป็นสีทรายนะครับ ก็จะมีตรงกลางนั่นจะเป็นยางครับ ก็สีประมาณนี้ ตัวปุ่มกับตัวปรับ Eye Relief จะเป็นสีทองนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสีทอง แต่ขาเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้ไว้ปรับ เรียกว่าปรับโฟกัสแล้วกันครับ ของตาแต่ละคนที่ไม่เท่ากันนะครับ ก็จะเป็นตัวคล้ายๆโลหะชุบสีทอง ตัวนี้จะเป็นฝาปิดนะครับ สีทองเหมือนกันด้านบน เอาไว้ปรับขึ้นลง ด้านใต้ก็จะเป็นหนีบกระรางปิตากินี่ทั่วไปนะครับ เวลาเราจะใช้เนี่ย เวลาเราจะเปิดออกเราก็ต้องกดตุ่มตรงนั้นก่อน กดแล้วถึงจะง้างกลับเข้าไปครับ ถ้าเราไม่กดเนี่ย มันจะไม่สามารถ ขยับได้ครับ ต้องกดก่อนแล้วถึงจะเปลี่ยนอีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นปลดไวแล้วกันครับ ไขง่าย ก็การปรับนะครับ ก็จะใช้ตัวฝามันนี่แหละครับ ปรับ ก็ด้านบนจะมีขึ้นลง แล้วก็ซ้ายขวาอยู่ด้านข้างนะครับ ปรับเพื่อให้ คือเหมือนกับให้ตาที่2เราโฟกัสได้ด้วย ก็ตัวน้ำหนักนะครับ ก็ประมาณ เกือบ300กรัม คราวนี้เวลาเราใช้เราก็ต้องมี dot ด้วย ตัว red dot ก็จะประมาณนี้ครับ รวมเข้าไปก็ประมาณเกือบ500กรัมแล้ว ถามว่ามันหนักไหมก็ อันนี้คือ scope 1x6 นะครับ 600 กรัม ก็คือ เกือบแล้ว จริงๆมันจะมีก็คือรุ่นที่ตรงรุ่นมันก็จะเป็นรุ่นแบบนี้นะครับ แต่ที่ประเด็นก็คือมีเรื่องขาสูงนั้นจะใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมเอาขาเจน2มาใส่แทน มันก็จะอยู่ที่ระดับเดียวกัน ซึ่งความสูงของขานี้น่าจะประมาณ 0.83 นิ้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ก็จะเป็นระดับนี้ครับ ซึ่งหากใครใช้เจน3นี่ขามันจะสูงไปนะครับ ระวังด้วย อันนี้เวลาใช้งานก็คือประมาณนี้ครับ ติดตั้งเรียบร้อย ก็ขามันจะล็อก ถ้าเราไม่กด ครับเวลาใช้ก็จะประมาณนี้เวลาไม่ใช้ก็ต้องกดแล้วถึงจะพับออกไปนะครับมันก็จะยื่นไปด้านข้างประมาณนี้ อันนี้มาดูซูมนะครับมันจะซูม3เท่านะครับดูที่ตรงตัว แคคตัสตรงนั้นนะครับ อันนี้คือระยะซูม3เท่านะครับ ก็ตัวเลนส์ค่อนข้างใสครับแล้วก็เก็บแสงค่อนข้างดี ดีกว่าตัวที่แล้ว แต่ก็ยังมีออกมีมืดๆอยู่ครับช่วงระยะตาก็ยัง เรียกได้ว่ามันไกลกว่าเดิมหน่อยนึงแต่ไม่ได้มาก อันนี้มาลองดูจุดนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับซูม3เท่า ก็จะค่อนข้างปรับ โฟกัสกับตัว ตำแหน่งค่อนข้างลำบากพอสมควรเหมือนกัน ก็หากใครใช้ตัว ซูมหลังนี้ก็ถ้าไม่ชินนี่อาจจะใช้ลำบากนิดหนึ่ง ใครสนใจก็ลองไปหากันดูนะครับ Maverick Gen 3 ของ Vector Optics ครับ